สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้แหม่มก็จะเอาเนี่ยค่ะโหระพานะคะ ที่แหม่มปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ทำการ ลวกนะคะ ลวกน้ำใส่เกลือนะคะ แล้วก็บีบให้แห้งเนี่ยค่ะแช่ฟิตไว้ จะเอาสีมาให้ดูค่ะ ว่าเนี่ยค่ะเห็นไหม สียังเขียวสดอยู่เลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือว่าเนี่ย เก็บใส่ถุงซิปล็อกไว้อะค่ะ แช่ฟิตไว้ แล้วก็ทำเป็นก้อนๆใช่ไหมเนี่ยค่ะ แล้วก็แบ่งจะทำอาหารก็เนี่ยค่ะ แบ่งออกมาแช่น้ำแบบนี้เนี่ยค่ะ สีกลิ่นยังหอมอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย เราอยู่ต่างประเทศเราก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยค่ะ ก็จะหน้าร้อนและพอหน้าร้อนนี่เดี๋ยวแหม่มก็จะปลูกโหระพาใหม่ ก็ปลูกแค่ต้น2ต้นแล้วนอกนั้นก็ใช้ปักชำนะคะ ก็จะได้ผลเร็ว เนี่ยค่ะ ก็มีกินทั้งปีเลย เห็นไหมเขียวๆ เดี๋ยววันนี้แหม่มจะแกงหน่อไม้นะคะ เอาไปให้ป้าข้างบ้าน
นี่ค่ะแหม่มก็แกงเสร็จแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวแหม่มจะให้ดูสีของโหระพาที่แช่แข็งไว้นะคะ เห็นไหม นี่ค่ะยังมีความเขียวสดสวยอยู่เลยเห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะสีเขียวๆเนี่ยคือโหระพานะคะ ที่เก็บไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ แช่แข็งไว้เป็นไงน่ากินไหม แล้วแกงนี้เดี๋ยวก็จะยกไปให้ป้าคนญี่ปุ่นข้างบ้านนะคะ ที่เขาเอาหน่อไม้มาให้นะคะ ก็แกงแบ่งกันกินค่ะ เอาหน้าตามาให้ดูค่ะ ประมาณนี้
นะคะ ยังไงคะ มารอแม่ในครัวเลยเหรอคะ หนูโนอามารอแม่ในครัวเลยเหรอคะเนี่ยโอ้โห นอนอยู่นี่เลยอะ มารอแม่เหรอ เอ้ย เอ้ยเอ้ยหิวหิวหิวไปกินข้าวกันนะคะ <laughs> บ๊ายบาย